ฝากไปเลยนะ ว่าสมมุติ ว่าจะต้องติดคุกอีก ดิฉันคิดว่าทางที่ดีก็คือเข้าไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย ดีที่สุด อย่าไปกลัวเลยก็คือ คนรอบข้างอาจจะมีการกลัวนะฮะเพราะตัวนี้มันจะเป็นจุดอ่อน แต่ในทัศนะดิฉันเนี่ยไม่ได้คิดว่าคุณทักษิณจะหนี เพราะว่าเคยได้ยินมาคำพูดว่า เขาจะไม่ยอมตายแบบอาจารย์ปรีดี คือตายอยู่นอกประเทศ ดังนั้น หนึ่งด้านการต่อรองก็ต่อรอง สองคุณทักษิณเรื่องของคุณทักษิณเขาก็คงพยายามแยกจากเรื่องของรัฐบาล แต่มันไม่ง่ายเหมือนกับเรื่องเลือกฮั้วสวเพราะนั้นประเด็น พรรคสีน้ำเงินเรื่องฮั้วสวกับประเด็นเสื้อแดงในกรณีของคุณทักษิณนี่มีความรุนแรงทั้งคู่ นะแต่ในกรณีของคุณทักษิณในฐานะที่ว่าเคยรู้จักกันมามีคำแนะนำว่า ก็เข้าคุกเหมือนกับคนอื่นดีที่สุด อันนี้จะเป็นวิธีที่คุณทักษิณไม่ต้องไปเสียชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วก็จะทำให้อยู่รอดได้ ส่วนในกรณีฮั้วสวดิฉันมองนะฮะไม่ได้มองว่ามีความขัดแย้งกับ พรรคสีน้ำเงินหรือว่ามองว่าเขาเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมดิฉันคิดว่า เรื่องฮั้วสวเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยและสังคมไม่ว่าสีอะไรก็ตามเนี่ยรับไม่ได้ ดังนั้น ขอให้เดินหน้า เรื่องฮั้วสวเนี่ยเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ส่วนตัวเขาเพราะนั้น อยากให้ฮั้วสวเนี่ยมันจบ อย่างที่ประชาชนไทยทั้งประเทศอยากเห็นเน้นท้าเลยคุณไปถามคนเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อสีอะไร ทุกคนไม่ยอมรับการได้มาของสวแบบนี้เป็นอันขาดเตือนมายังกกต.เมื่อกี้เตือนคุณทักษิณเตือนมายังกกต.ด้วยว่าที่แล้วมาคุณก็ทำผิดพลาดมาเยอะแต่ครั้งนี้เป็นการเรื่องที่รุนแรงมาก แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากเพราะนั้นไม่ควรจะเสี่ยงขอให้ดำเนินงานเรื่องฮั้วสวเนี่ยอย่างถึงที่สุด มิฉะนั้นเนี่ยประเทศนี้เนี่ยความหวังจะไม่มี ถ้าประเด็นของพรรคเพื่อไทยแก้ไม่ได้ ก็คือ ต้องพิทักษ์คุณทักษิณจนมากเกินไป และประเด็นของพรรคสีน้ำเงินเนี่ยเรื่องฮั้วสวเนี่ยนะ มีองค์กรอิสระหรืออะไรก็ตามมาช่วย แล้วทำให้การฮั้วสวเนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างถึงที่สุด เรียนว่าประเทศชาติถึงวิกฤตการเมืองครั้งใหญ่ เราไม่อยากให้มี การเปิดทางต้อนรับของเรื่องรัฐประหาร อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งซึ่ง มีความเป็นไปได้
อาจารย์คะต้องมีการตั้งข้อสังเกตว่าการต่อสู้นิติสงครามระหว่างสองขั้วการเมืองในซีกเดียวกันเนี่ยค่ะอาจารย์เป็นกรณีที่พรรคหนึ่งเนี่ยเหมือนว่าเขาพยายามที่จะตัดอำนาจของพรรคสีน้ำเงินนะคะอาจารย์เพราะว่าโดยเฉพาะสวมีอำนาจมากมายโดยเฉพาะในการเห็นให้ความเห็นชอบคนในองค์กรอิสระเนี่ยค่ะจะเป็นการกินรวบเรื่องของอำนาจอะไรอย่างเงี้ยทำให้อีกพรรคหนึ่งจะต้องตัดอำนาจตรงนี้ออกค่ะอาจารย์มองตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
อันนั้นก็เป็นทัศนะของพรรคเขาก็คือแบ่งผลประโยชน์กันและต่อรองผลประโยชน์กัน แต่ว่าสำหรับเราพูดในนามประชาชน ไม่ว่าใครจะเป็นผู้หัวจะเป็นสีแดงสีน้ำเงิน เรายอมรับไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับพรรค แต่มันเกี่ยวกับหลักการ ก็คือว่าการเลือกสวเนี่ยครั้งนี้เนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้ได้ แปลว่าคุณซื้อประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะ ด้วยเงิน500 ล้านเนี่ย เพราะมันเป็นที่มาขององค์กรอิสระ นะแล้วก็เลื่อยไปกระทั่งถึงศาลรัฐธรรมนูญ มันเป็นเรื่องน่ากลัวมากสำหรับประเทศ นะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า มันมาถึงจุดสำคัญ เรื่องผลประโยชน์ของพรรคทั้งสองพรรคดิฉันไม่สนใจ นะประชาชนกำลังจับตาดูอยู่ แต่ที่ดิฉันสนใจก็คือว่าอย่าสร้างวิกฤตการเมืองเพื่อที่จะทำให้ เกิดความชอบธรรมของการทำรัฐประหารรอบใหม่
นี่เราอยากถามเรื่องนี้เลยว่าถ้าเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งมันบานปลายเข้าไปเนี่ยจะเป็นการเปิดช่องเรื่องของการทำรัฐประหารหรือเปล่าเนี่ย
ก็มันก็มีความเป็นไปได้เพราะในประเทศไทยสิ่งที่เราคิดไม่ถึงปี 35 นี้ก็คิดไม่ถึงว่าจะมี แล้วมันก็เกิดทั้ง 49 ทั้ง 57 เพราะนั้นในประเทศที่เรียกว่าสำหรับประเทศไทยอนารยะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะแต่ว่าในส่วนของประชาชนและประเทศเนี่ยนั้นคิดว่ามันย่อยยับมากแล้วตั้งแต่ปี 49 เป็นต้นมา และขณะนี้เรากำลังถอยหลังถอยหลังถอยหลัง นะฮะจนกระทั่งมาอยู่ในระดับ ที่ว่าใกล้เคียงกันคือลาวเขมร เราอาจจะดีกว่าพม่านิดเดียว ดังนั้นถ้าหากว่ามีการทำรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งดิฉันคิดว่า อันนี้ยิ่งกว่า failed state นะฮะก็คือว่า ไม่มีทางเลยที่จะ กู้ประเทศขึ้นมาได้ อย่าให้มีเลย เพราะว่า นี่เตือนไปยังทหารด้วย ว่าอย่าทำเลยคุณ ทำมากที่สุดแล้วทำรัฐประหารมา2 ครั้งคุณเขียนรัฐธรรมนูญใหม่2 ฉบับ คุณแต่งตั้งและคุณทำมาหมดละ และพบว่ามันไม่ได้แก้ปัญหา ประชาชนกลับยิ่งทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับคุณต้องทำจนกระทั่งคุณต้องมีการข้ามขั้วมีดีลข้ามขั้ว ดังนั้นเนี่ยนะ ที่คุณทำมาทั้งหมดไม่มีประโยชน์อันใดเลย ยิ่งจะทำให้ประเทศชาติเลวร้าย และที่คุณบอกคุณรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้ามีการทำรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งนี่แหละคือการทำลายทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเพราะนั้นเนี่ยก็ ฝากเตือนทั้ง ทางพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณ ทาง เรื่องกกต.องค์กรอิสระนะฮะแล้วก็ทาง กองทัพด้วย อย่าได้โปรดอย่าทำรัฐประหารหรือมีการยั่วยุหรือ IO อีกเลยนะฮะเพราะว่า คนก็ตายมามากคุณจับคนเข้าคุกก็มากแล้ว นะแล้วถ้าคุณทำรัฐประหารอีกเนี่ยนะประเทศชาติจะไม่เหลืออะไรแล้วสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่คุณคิดว่าคุณจะ รักษาเอาไว้ก็จะไม่เหลืออีกเหมือนกันดิฉันคิดอย่างนั้นเพราะว่าประชาชนจะทุกขเวทนามากและไม่เคยเห็นสถานการณ์ประเทศเลวร้ายเช่นนี้มาก่อน แล้วมันเป็นอนาคตที่น่าวิตกมาก นะฮะเพราะนั้นก็ วิงวอนมายัง ฝั่งที่กำลังจะห้ำหั่นด้วยผลประโยชน์ไม่ลงตัว นะฮะก็คือคุณต้องถอย คนละก้าว เอาประเทศชาติเป็นหลักไม่ใช่เอาผลประโยชน์เป็นหลัก แล้วอย่าได้เดินไปในเส้นทางที่ผิดมากกว่านี้เลยเพราะว่าคุณเดินผิดมามากพอควรละ ทั้งทหารทั้งองค์กรอิสระและพรรคการเมือง
สุดท้ายค่ะอาจารย์มองปรากฏการณ์ทางการเมืองในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ยังไงคะว่าคุณทักษิณจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปศาลฎีกาด้วยตัวเองไหมคะเพราะว่าจะไม่ถูกข้อหาและอาจจะส่งผลกระทบทางการเมืองไปถึงท่านนายกแพทองธาร
มีคนบอกว่าคุณทักษิณไม่ควรไปนะกลัวจะถูกจับเลย เน้นคิดว่า อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขานะเราก็ไม่รู้การตัดสินใจ แต่มันมีอย่างหนึ่งก็คือ ความเชื่อที่ว่า คุกนี่น่ากลัวถ้าเข้าไปแล้วต้องตายหรืออะไรอย่างนั้นเน้นคิดว่า อยากให้เปลี่ยนความคิด นะเพราะว่า คนเสื้อแดงและประชาชนทั่วไปและเยาวชนเข้าคุกกันมามากมาย นะแล้วก็เขาก็ติดคุกในกรณีเช่น112มันก็น่ากลัว นะแต่ว่าเขาก็อยู่กันได้ถ้าคุณทักษิณ ยอมรับทำใจได้ว่า สามารถเข้าอยู่ในเรือนจำเหมือนประชาชนทั่วไปแทนคิดว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลาย ดีทั้งคุณทักษิณ นะนี่สมมติว่าถ้าตัดสินไปในทางนั้นนะ ทางที่ว่าคุณทักษิณต้องรับโทษใหม่หรือว่ากรณี112ต้องรับโทษก็ตามมันดีกับคุณทักษิณดีกับลูกสาวคุณทักษิณดีกับพรรคเพื่อไทยแล้วดีกับประเทศชาติด้วย นะสำหรับในกรณีคุณทักษิณถ้าเกิดมีปัญหา แต่ว่าถ้าหากว่า ไม่อยากเข้าแล้วมีการต่อรองเนี่ยก็คิดว่าปัญหาจะขยายเพราะนี่ก็ขยายมาจาก1 ปีมาแล้วนะฮะแล้วก็ ถ้าทำใจได้นะ นี่คิดว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เขาก็ สามารถดูแลได้ถามดูว่าคนเก่าๆที่เขาเคยติดคุกลูกน้องคุณทักษิณเองอ่ะเยอะแยะไปพวกอดีตรัฐมนตรีอ่ะแก่ๆด้วยก็ติดคุกก็อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มาตั้งนาน เพราะนั้นเขาสามารถอำนวยความสะดวกได้แล้วเมื่อไหร่มีปัญหาเรื่องโรคก็คุณไปโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจทั้งปี แบบที่ผ่านมาแล้วมันทำให้เกิดปัญหา นะ ลูกน้องของคุณทักษิณคนเสื้อแดงและประชาชนและเยาวชนเขาก็อยู่ในคุกอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถ้าคุณทักษิณเนี่ย ยินดีที่จะเข้าถ้าเกิดมีการตัดสินนะดิฉันคิดว่านี่เป็นเรื่องดีงามสำหรับประเทศแล้วก็มีอนาคตทันทีเลย
อาจารย์คะสุดท้ายวันที่ 13 มิถุนายนจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองไหมคะเรื่องของคดีของคุณทักษิณชั้น 14 เนี่ยค่ะ
มันอยู่ที่คุณทักษิณ นะแต่ว่า สถานการณ์ดูแนวโน้มไปในทางที่ว่าไม่ดีกับคุณทักษิณเท่าไหร่นะ ดิฉันคิดอย่างนั้นนะเพราะนั้นมีอย่างเดียวที่ดิฉันแนะนำว่าติดคุกก็ติด ลูกน้องก็ติดไปแล้วคนแก่กว่าคุณทักษิณเขาก็ติดไปแล้วอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ นะถ้าคุณทำได้ ไม่ใช้ความเป็นอภิสิทธิ์นะมันดีทุกอย่างเลย แล้วก็มันคงไม่ได้น่ากลัวไม่งั้นคนก็ ลูกน้องคุณทำไมอยู่กันได้ตาย ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลย นะฮะก็ แนวโน้มดูเหมือนไม่ค่อยจะดี ยกแต่ดิฉันเชื่อว่าคุณทักษิณคงพยายามใช้วิธีการดีลถึงที่สุดแต่ดีลของคุณทักษิณในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เป็นสิบสิบปีมาแล้วนะ ดิฉันพบว่าคุณทักษิณถูกหลอกมาเยอะนะ เพราะนั้นที่มาครั้งนี้เนี่ยที่คุณทักษิณ มาในงานครั้งนี้เนี่ยมาประเทศไทยครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนก็ไม่เชื่อแล้วว่าคุณทักษิณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คิด นะเพราะนั้น เพียงแค่นี้นิดเดียวเนี่ย ขอให้ยอมก็แล้วกัน นะแต่ว่า คุณทักษิณอาจจะนึกว่าคือเป็นความเคยชินถูกหลอกอ่ะคือเชื่อ มองโลกในแง่ดีอ่ะในแง่สวย นะแต่ว่าในความเป็นจริงประเทศไทยมันไม่ใช่อย่างนั้น
เรียบร้อยค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณค่ะ